สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Counter:side นะครับ S Operation เรายังคงอยู่กับสัญญาอิสระ Client หนึ่ง นะครับ และในคลิปนี้เราจะไปลุยกันในด่าน หนึ่งขีดสาม ของ Act ที่ หนึ่ง นะครับ คือต้องบอกว่าด่านนี้เนี่ย จะมีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ในการพิชิตบอสภายใน สาม เฟสนะครับ แต่ว่าในส่วนของการพิชิตศัตรูทั้งหมดจะไม่ค่อย ซับซ้อนมากนักนะครับ มีจุดอันตรายอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชี้จุดอันตรายกันนะครับ ถ้าเคลียร์จุดอันตรายได้นะครับ ก็สบายแล้วนะครับนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะลุยในภารกิจ Act หนึ่ง หนึ่งขีดสาม ของ Client หนึ่ง เนี่ยให้ผ่านระดับ S ได้ยังไงไปครับ ในด่าน Client หนึ่ง หนึ่งขีดสาม นะครับ ด่านนี้เดี๋ยวเราจะมาพิชิตภารกิจแบบชนะภายใน สาม เฟสกันก่อนนะครับ คือ เราต้องมาตีบอสตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยังมีพื้นที่ไฟลุกด้วยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ เอช พี ของเราเนี่ยลดลงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุก หนึ่ง วินะครับ อันนี้ก็อย่าลืมหา healer นะครับ ตัว heal มาใส่กันด้วยนะครับนะ จุดยุทธศาสตร์นะครับ ก็คือเราต้องจัดการนะครับ เจ้าจุดกำเนิด corrupt ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับนะ ยานที่จะใช้นะครับนะ ยานแรกนะครับลำที่จะใช้ในการตีบอส ผมแนะนำว่า ให้เป็นยานรบก่อหนักนะ
명령 수 신 완료.
นะครับ แต่จริงๆก็สลับกับยานรบลาดตระเวนได้เพราะเราต้องการยานที่
출 전 준비 를 마치 고
เคลื่อนที่ไปได้สองช่องข้างหน้านะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมขอใช้ยานรบก่อหนักนะ ถ้าเกิดจะใช้ยานรบลาดตระเวนก็เคลื่อนที่สลับกันนะครับ กับ ที่ผมเล่นให้ดูตรงนี้นะ นะครับลำที่สองนะครับ ก็แน่นอนครับ เป็นยานรบลาดตระเวนนะครับ แล้วก็ยานรบจู่โจมครับ นะ
전원이 감돌고 있어.
ลงตรงจุดนะครับ เดี๋ยวเราต้องสลับกันอยู่แล้วนะครับ วันนั้นก็คือไม่ต้องกังวลนะครับ ลงไงก็ได้ แล้วก็ ยานของเพื่อนครับหนึ่งลำโอ้โหได้ใช้ยานเพื่อนแล้ว นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เรียงลำดับยานใหม่กันก่อนนะครับ ก็คือยานรบสนับสนุนให้อยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้ว ยานรบของเพื่อนนะครับ ผมแนะนำว่า ให้สลับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนเปิดให้เราก่อน <laughs> แล้วก็ยานรบเราอยู่นี่นะครับนะ หรือยานรบเราแทนยานเพื่อนเลยก็ได้อะ เพราะว่าเราตีแค่สามเฟสเนาะเรายังไม่ได้ลุยหมดนะครับ คือจริงๆไม่เป็นไรอยากได้ อี เอส พี กับค่าความภักดี โอเคอ้าวเลี้ยงแบบนี้ครับเลี้ยงแบบนี้ ก็คือยานรบลาดตระเวนอยู่ตรงนี้ครับ บนสุดนะครับ ยานรบจู่โจมนะครับ แล้วก็มาเป็นยานรบ เกราะหนักอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ อ่าอ๋อไม่ใช่ยานรบเกราะหนักอยู่นี่ครับนี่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 นะฮะ นะตรงนี้นะ นะนี่ยานเพื่อนนะครับโอเคครับเราเรียงกันแบบนี้นะลาดตระเวนนะครับบนสุดถัดมาเกราะหนักครับถัดมาเป็นยานรบอ่าจู่โจมนะครับแล้วก็เป็นยานเพื่อนนะครับอันสุดท้ายนะ จริงๆก็ในการพิชิตบอสภายในสามเฟสจะยังไม่ใช้ยานเพื่อนหรอกครับแต่ว่าเรียกมาเอานำบัตร นะโอเคครับเฟสแรกของเรานะครับเราใช้ยานรบจู่โจมนะครับ ไปตีตัวนี้ก่อนเลยครับ ครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สลับที่ครับเอายานรบนะเกราะหนักครับสลับที่กับยานรบจู่โจมครับ เสร็จแล้วเราก็เอายานรบลาดตระเวนนะครับเคลื่อนที่มาจอดนี่เลยนะครับแล้ว ยานรบเกราะหนักครับก็ไปตียึดจุดกำเนิดคอรับเลยครับเราจะหนีตัวนี้ด้วยนะ นี่นะ โอเคครับอ่า จบเฟสเลยได้ครับตรงนี้อ้อเหลือเลื่อนยานเพื่อนมานี้นิดนึงครับเอาไว้สนับสนุนเนาะไปแล้วครับจบเฟสครับ โอเคนะครับก็จะมีแค่ตัวนี้นะครับที่โผล่เข้ามานะครับนะเดี๋ยวเราก็ เอายานหนึ่งในสองลำนี้ครับกำจัดนะครับได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีกระสุนอยู่สามนัดกับศัตรูอยู่สี่ตัวนะครับเพราะนั้น สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องข้าม unit ไปตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เราต้องข้ามนะครับนะ ซึ่งวิธีข้ามนะก็คือว่าถ้าเกิดเอาตัวนี้ข้ามไปนะครับ กระสุนหมดแล้วโดนตัวนี้ลุมตายเลยนะครับเพราะนั้นก็คือเราใช้วิธีสลับครับ นะครับเอายานที่มีกระสุนสองนัดเนี่ย ข้ามไปตีตัวนี้ครับ นะครับแล้วก็ยานลำนี้นะครับเรามาจอดรอตรงนี้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวตัวเนี้ย ให้ยานลาดตระเวนลำเนี้ยเคลียร์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ จัดการนะครับเจ้าตัว คอรับที่เคลื่อนที่เข้ามาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แถมแถม สำหรับตัวนี้นะครับจริงๆแล้วจือจะรอให้เขาคอรับมาตีเราตรงช่องที่ไม่มี debuff ไฟไหม้ก็ได้นะครับนะก็จะได้ save ตัวด้วยนะ โอเคนะครับเป็นการเคลื่อนที่ยานน่าจะครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้จะดันขึ้นมาก็ได้นะครับ นะ แล้วเราจบเฟสเลยครับ ครับพอมาในเฟสที่สามนะครับเฟสของเราก็ทำการสลับยานครับ นะซึ่งในเฟสที่สามนี้เราก็จะสามารถตีบอสได้นะครับ นะทันกับสามเฟสนะครับงั้นเดี๋ยวเราไป ปิดภารกิจนะครับชนะบอสภายในสามเฟสกันเลยครับไปครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ จัดการบอสแล้ว นะก็จะเป็นการเคลียร์ภารกิจในระดับ A นะครับ ก็คือเราพิชิตบอสภายในสามเฟสนะ ฮะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยงานพิชิตศัตรูทั้งหมดโดยไม่ล่าถอยกันครับ มาปฏิบัติการนะครับ พิชิตศัตรูทั้งหมดกันนะครับ ใน Client หนึ่ง Act หนึ่ง หนึ่งขีดสาม นะครับ จากการที่เราพิชิตศัตรูคือบอสเนี่ยภายในสามเฟสนะครับ เราเล่นสายบนนะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราพิชิตศัตรูทั้งหมดโดยไม่ล่าถอยนี่คือเราจะลงมาสายล่างกันนะครับ เพราะว่า เราต้องมายึดพื้นที่ตรงนี้นะครับ จุดเติมกระสุนตรงนี้นะ เพราะไม่งั้นลำบากแน่นอนนะครับ เพราะว่า คือ unit เยอะมากอ่าจริงๆเยอะอีกแล้วนะครับ ยานที่จะต้องใช้นะครับนะ ก็จะมี ลำแรกครับ ยานรบ ก่อหนักนะครับอันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยานลำไหนจะเอาไว้ไปตีบอสนะครับ ก็จัดเต็มยานลำนั้นด้วยนะครับนะ แล้วก็ยานที่ต้องใช้นะครับ อีกลำหนึ่งก็คือยานรบจู่โจมครับ นะฮะ
전원이 감돌고 있어.
แล้วก็ อีกลำหนึ่งนะครับนะของเราก็คือยานรบลาดตระเวนนั่นเองนะครับนะ คือ จริงๆเนี่ยภาคบังคับคือต้องเป็น โอ้จริงๆต้องต้อง ต้องเป็นเนี่ยแหละ หรือไม่ก็คือยานรบก่อหนักมาแทนยานรบ ลาดตระเวนได้นะครับ คือมียานรบก่อหนักสองลำ คือยังไงก็ต้องใช้ยานที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้สองช่องจำนวนสองลำนะครับ แล้วก็ยานเพื่อนหนึ่งลำนะครับ ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรเรียกมาก่อน เอานำบัตรนะ <laughs> นะครับ ก็เรียงตามตามนี้เลยนะครับนะ มันจะเรียงไม่เหมือนกับตอนตีบอสภายในสามเฟสนะ เรียงตามนี้เลยนะครับ คือยานรบจู่โจมนะครับ ยานรบเกาะหนักของเรานะครับ ยานเพื่อนแล้วก็ยานรบลาดตระเวนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าต้องเคลื่อนที่ยังไง ครับ จุดแรกนะที่เราต้องยึดเลยก็คือจุดกำเนิดคอรับตรงนี้นะครับนะ ซึ่งเราก็ จะทำงานแบบเดียวกันกับตอนพิชิตบอสภายในสามเฟสนะครับนะ นั่นก็คืออ่ายานลำนี้นะครับ ของเพื่อนเอาของเพื่อนก่อนนะเอาของเพื่อนก่อน อ่าไปทางนี้ครับ นะฮะ ก็พอเสร็จแล้วนะครับ ก็สลับนะครับ ยานรบก่อหนักนะครับ กับยานเพื่อนที่เราให้ไปช่วยโจมตีนะครับ แล้วก็ข้ามไปยึดจุดกำเนิดคอรับตรงนี้ก่อนเลยครับ นะครับ ทีนี้พอยึดจุดกำเนิดคอรับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะ นั่นก็คือว่า ใน turn นี้อย่าเพิ่งขยับนะครับนะรอให้เจ้าเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เราก็ไปตีหรือจะเอายานมารอเลยก็ได้อันนี้ แล้วแต่สะดวกนะครับคือถ้า ถ้าจะไม่อยากให้เจอ debuff ไฟ เนี่ยก็รอให้เขามาตีเองนะซึ่งเขาอาจจะตียานเพื่อนหรือยานเรานะครับนะหรือว่าจะเดินมาเลยก็ได้คือผมจะเลือกเดินเลยนะ มารอตีตรงนี้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ แต่ยานลำนี้อย่าเพิ่งขยับนะครับรอให้เนี้ยตีก่อนนะครับให้ปลอดภัยเพราะว่ากระสุนสองนัดตรงนี้นะต้องมาใช้ตรงนี้นะครับสองตัวก็คือเราข้ามมาตีตัวหนึ่งตรงนี้แล้วให้มันมาตีเองตัวหนึ่งนะครับ จำเป็นต้องมีกระสุนสองนัดนะ แล้วลำนี้นะครับก็ต้องมาเก็บตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกระสุนนัดหนึ่งใช้ตัวนี้กระสุนนัดหนึ่งใช้ตัวนี้นะครับ แล้วเราถึงจะไปเติมกระสุนได้อย่างปลอดภัยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจบเฟสกันเลยนะครับ ครับ เข้า turn ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดในส่วนการเคลื่อนที่ของ turn ของ Corrupt นะอะไรที่เราอธิบายไปแล้วรู้อยู่แล้วนะครับมันจะได้สั้นลงนิดหนึ่งนะคราวนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับก็คือยานรบลาดตระเวนเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่มาตรงนี้ได้นะครับนะ ส่วนยานรบเกราะหนักตรงนี้นะครับจะรอเพื่อตีก็ได้นะครับหรือจะเคลื่อนที่ไปเติมกระสุนด้วยกันก็ได้นะครับอันนี้ได้หมดก็คือถ้าเกิดเคลื่อนที่ไปเติมกระสุนนะครับก็สามารถมาตีตรงนี้แทนได้แต่ จะมาตีตรงนี้ต้องให้ยานรบลาดตระเวนนะครับสามารถไปตีตัวข้างหน้าก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเคลื่อนมาเดี๋ยวกระสุนหมดจะ เรียบร้อยเอานะครับ <laughs> นะฮะ โอเคครับก็สลับที่กันก็ได้นะครับนี่นะครับ มันเริ่มจะไม่ค่อยอันตรายแล้วครับ นี้ครับ จบเฟสครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับจะได้ประหยัด turn ขึ้นด้วย แล้วก็ข้ามไปตีได้เลยนะครับ ครับก็ มาถึงจุดนี้เดี๋ยวเราจบเฟสนะครับก็คือ Corrupt ตัวนี้ก็จะมาตีเรานะครับนะ ก็ตัวที่เป็นอันตรายก็หมดละนะครับทีนี้เราก็ค่อยๆเคลื่อนยานนะครับคือ ยานรบจู่โจมตัวนี้จะตีตัวนี้ไปพลางๆก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะโดนล็อกอยู่กับที่นะตราบที่ตัวนี้กับบอสยังอยู่เนี่ยตัวนี้จะไปไหนไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วนะครับก็ค่อยๆเคลื่อนยานไปนะ เดี๋ยวผมจะ ขอตัดไปตอนที่จะตีบอสในช่วงสุดท้ายคือเคลียร์ตัว Corrupt เคลื่อนที่ตัวนี้กับตีบอสนะครับไปถึงตอนนั้นเลยแล้วกันนะมันจะได้ไม่ยาวนะครับ ไปฮะ ครับก็มาถึงจุดนี้นะครับ ก็คือเราก็ค่อยๆเคลื่อนที่ยานมากันเรื่อยๆนะครับนะ ทีนี้เราก็อยู่ที่ว่าเราอยากใช้ยานลำไหนตีใครแล้วนะครับ ก็ลองคำนวณกระสุนได้นะครับ ก็คือมาถึงจุดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เหลืออีกสี่ตัวเนี่ย ผมก็จะใช้ยานเพื่อนนะครับลำนี้ตีตัวนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะตีตัวนี้ต้องจัดการตัวที่เคลื่อนที่ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ลาดตระเวนเนี่ยนะครับนะเติมกระสุนหนึ่งนัดนะครับ บินข้ามขึ้นไปนะครับนะรอเพื่อจะตีตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้กอหนักตรงนี้นะครับ โจมตีตัวนี้หลังจากเติมกระสุน แล้วก็ข้ามมาตีบอสนะครับนะอย่างนี้นะครับ ก็จะมียานไว้สนับสนุนด้วยหนึ่งลำนะครับนะอันนี้ดีไซน์เอาได้ตามสะดวกเลยนะครับนะฮะนี่เดี๋ยวก็ผมจะเติมหนึ่งนัดก่อนนะฮะแล้วก็ลำนี้สลับที่นะครับ จริงๆไม่ต้องสลับก็ได้นะ <laughs> เพราะเขาก็เคลื่อนที่ถึงอยู่แล้วนะ นี่นะครับ แล้วผมก็เคลื่อนที่รอนี่เลยครับนะฮะแล้วก็มานี่ครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ลาดตระเวนนะครับ โจมตีตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็โจมตีอันนี้นะครับ แล้วก็ยานเพื่อนตีตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ยานเราก็ที่เหลืออีกหนึ่งนัดก็จะตีบอสนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวขอข้ามไปช่วงสุดท้ายอีกทีหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือบอสตัวเดียวแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่มีอะไรยากแล้วถ้าเราเคลียร์ unit ตามจุดยุทธศาสตร์ที่ผมบอกได้ก็คือตัวจุดกำเนิด corrupt นะครับ แล้วก็สองตัวที่เคลื่อนที่ได้ข้างล่างนี้กับอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ คือถ้าเก็บได้ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลแล้วครับเท่านั้นเองนะ แล้วก็ลืมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือยานเพื่อนที่เลือกนี่ต้องแบบแข็งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าศัตรูก็ยังโหดพอสมควรนะ แล้วก็เพื่อนๆก็จัดยานกับหน่วยรบแข็งๆไว้ให้เพื่อนเลือกไปช่วยด้วยนะครับนะ ช่วยกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตีบอสแล้วปิดภารกิจในระดับ S กันเลยครับ ไปครับ ครับ ก็เป็นการปิดภารกิจนะครับในระดับ S เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Client หนึ่ง หนึ่งขีดสาม นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ศัตรูค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะ วันนั้นก็จัดทีมแบบแน่นๆมานิดนึงนะครับนะในด่านนี้ก็จะไม่ได้ค่อยจะซับซ้อนมากนะครับ ในการพิชิตศัตรูทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเล่นนะครับ แล้วก็ระวังตัวเคลื่อนที่เอาไว้ให้ดีนะครับ โอเคนะ ไว้เดี๋ยวเราไปลุยกันในด่านต่อไปนะครับ ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้นะครับ iNot Game Guide ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชม